สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิป หวยรัฐบาลลาวรับชม ลาวฮานอยของงวดวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 นะคะ ตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกนำนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะมาเสนอสูตรแม่ริมโขง ได้ ถึงสองสูตรให้ได้พิจารณาเลยนะคะ เป็นของงวดวันจันทร์เนาะค่ะ มื้อนี้ หลังจากงวดที่ผ่านมาน้องชมจะไม่เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ เป็นของงวดวันศุกร์นะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นศุกร์ที่ 13 เลขลาวพัฒนาเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วน้องชม สำหรับเลข4โตนะคะเฉียดฉิวแต้มเดียวน้องชม จัดให้เน้นใน57เลขออก 47 นะคะ สำหรับเลข6โตบ่ผิดหวังนะคะ เลขที่ออก 48 16 47น้องชม 48 ตัวนี้มาตรงๆนะคะสำหรับลาวพัฒนา6โตนะคะ ผู้ใดได้เล่นถึง4โตถึง6โตยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ ฮานอยบ่ผิดหวังนะคะ แตกโตเน้นตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะ เน้นให้3น้อยพิเศษปกติ VIP นะคะ พิเศษเลขที่ออกคือ 815 นะคะท่านผู้ชม 1551 ตัวนี้ แตกตัวเน้นเต็มๆนะคะ สำหรับสูตร เน้นเฉพาะ3น้อยมาตัวเน้นคือกันท่านผู้ชม แตกจังๆคือน้อยปกตินะคะ ปกติเลขที่ออกคือ 6776 ตัวนี้นะคะ เข้าตัวเน้นก็คงจะได้โชคได้หมานกันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับ งวดที่ผ่านมาน้องชม เลขรายวัน เดินดีคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่าเลข รายวันจะแตก รัวๆเทิงน้อยเทิงลาวบ่เนาะค่ะสำหรับ งวดนี้เป็นของงวด วันจันทร์ที่ 16น้องชม หลังจากรับทรัพย์กันเต็มๆแล้วเนาะค่ะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขง ของแพรพารวยเนาะค่ะจัดออกมาให้ สูตรมัดรวมลาวฮานอย เล่นได้ตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะ งวดนี้เลขวิ่งเลขแลนได้ จัดให้2ตัวคือเก่าท่านผู้ชม ได้5กับ6เนาะค่ะ ฟันไปที่3น้อยแล้วก็ลาวพัฒนาท่านผู้ชมจัดชุดให้ มื้อนี้ชุดเต็ม ผู้ใดมักเลข5ก็ ฟันไปที่เลข5เด้อค่ะเด้อมี75 35 45แล้วก็65 อีกชุดหนึ่งนะคะคือ95น้องชม นี่คือ เลข5นะคะผู้ใดมัก จัดได้เลยน้องชมแล้วก็ เลข6เนาะค่ะ มี06 36 86 76แล้วก็96เนาะค่ะ นี่คือชุดเต็มเลข6จัดให้10ชุด10หางเนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวเนาะชม เลข3ตัวคัดให้3ชุด3หาง คือเก่า มี5 3 5 4 3 6แล้วก็5 8 6นะคะ เลข2ตัวกันไว้อีกชุดหนึ่งเด้อค่ะ คือ26เริ่มชม26ตัวนี้ ก็มาเด่นคือกันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเลข ออกเลข6ตัวเนาะค่ะสำหรับเลขลาวพัฒนางวดนี้ขอให้มาถึง4ตัวถึง6ตัวเนาะค่ะตัวเน้นมื้อนี้เน้นให้5ชุด5หาง มี36 36แล้วก็86 35 75อีกชุดหนึ่งคือ95เนาะค่ะ เน้นหนักไปเลยนะคะ สำหรับเลข ชุดลาวพัฒนามัดรวมฮานอยน้ำชมต่อไปจะเป็นสูตร ฟันเฉพาะ ฮานอยเล่นได้3น้อยพิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะคะเน้นหนัก3น้อย งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้ ชุดเต็ม เลขวิ่งมี2ตัวคือเก่าเนาะค่ะได้3กับ5จัดชุดให้มื้อนี้ มี15 25 35แล้วก็มี34 31 93มี56 57 54 อีกชุดหนึ่งคือ 03 นี่คือชุดเต็มเลยท่านผู้ชม สำหรับเลขฮานอยนะคะ เลข 3 ตัวคัดให้ 3 ชุด 3 หางคือเก่า มี 015 293 แล้วก็ 253 เลข 3 ตัวคัดให้ 3 ชุด 3 หางได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ แนวทางก็คือแนวทางเด้อค่ะเด้อ มักชอบจึงจัดนะคะ งวดนี้เลขฮานอยย้ำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ จัดชุดให้มี 15 25 35 34 31 93 56 57 54 แล้วก็ 03 นะคะ เน้นหนักให้ 5 ชุด 5 หางคือเก่า เน้นให้มื้อนี้มี 35 15 93 56 อีกชุดหนึ่งคือ 34 นะคะ นี่คือชุดเต็มตัวเน้น มัดรวมฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP ท่านผู้ชม มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ สำหรับสูตรลาวพัฒนากะ คัดให้มี 75 35 45 65 95 06 36 86 76 แล้วก็ 96 นะคะ มักชอบชุดใดหางใดก็พิจารณาเอาท่านผู้ชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ่ว่าจะเป็นหวยรายวันหรือว่าหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย โชคโชคหมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ